ครับสำหรับองค์ประกอบสุดท้ายที่เราจะพูดถึงเกี่ยวกับเลือดก็คือเกล็ดเลือดนะฮะหรือว่า platelet เรียกว่า thrombocyte ก็ได้นะฮะ ทีนี้เกล็ดเลือด หน้าตาเป็นยังไงถ้าดูรูปที่เป็นรูปวาดเนาะเกล็ดเลือดก็คือพวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้ นะครับก็จัดว่าเป็นองค์ประกอบที่เป็น cellular นะฮะเป็นแบบว่าเป็นชิ้นๆเหมือนเป็นเซลล์อยู่แต่ว่าความจริงแล้วเนี่ยเกล็ดเลือดเนี่ย ตัวเกล็ดเลือดหนึ่งเกล็ดไม่ใช่เซลล์หนึ่งเซลล์นะฮะมันเป็นการที่ ก่อนหน้านี้นะฮะมันเคยเป็นเซลล์ใหญ่ๆมาก่อนแล้วก็แตกออกเป็นเกล็ดเลือดหลายๆชิ้นเนาะเกล็ดเลือดของจริงเวลาส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์เนี่ยมันก็จะมีขนาดเล็กมากอย่างที่บอกไปว่ามันเคยเป็นเซลล์มาก่อนแล้วค่อยแตกสลายออกมานะฮะ พวกจุดเล็กๆพวกนี้ก็คือเกล็ดเลือดเนาะหรือรูปด้านล่างตรงนี้ฮะที่ลูกศรชี้ก็คือเกล็ดเลือดเหมือนกัน อ่า ภาพนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะก็แสดงพัฒนาการของตัวเกล็ดเลือดตอนแรกจากสเต็มเซลล์ได้เป็นเซลล์ใหญ่ๆนะฮะที่ชื่อว่า megakaryocyte แล้วมันจะแตกนะฮะ เป็นเศษชิ้นเล็กๆซึ่งมีไม่ได้เยอะ รวมแล้วไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนาะเพราะว่าอย่างที่เราเรียนไปตอน hematocrit ชั้นของเม็ดเลือดขาวรวมเกล็ดเลือดแล้วมีน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเกล็ดเลือดมันไม่ได้เยอะอะไรเวลาส่องไปในกล้องจุลทรรศน์เนี่ยก็นานๆจะเห็นทีไม่ได้ดาดดื่นเหมือนกับเม็ดเลือดแดงนะฮะ ทีนี้สำหรับเกล็ดเลือดถามว่าทำหน้าที่อะไรนะฮะเกล็ดเลือดนะฮะมีส่วนช่วยในการแข็งตัวของเลือด ซะส่วนใหญ่เลย อ่าทีนี้ที่มาของชื่อว่าทำไมชื่อว่า thrombocyte ได้เพราะว่ามันมีชื่อภาวะหนึ่งนะของร่างกายที่เรียกว่า thrombosis เป็นความไม่ปกตินะ thrombosis เนี่ยก็คือการเกิดลิ่มเลือด thrombosis อ่ะ การเกิดลิ่มเลือดนะฮะมันก็เป็นการที่อยู่ดีๆเลือดมันจับตัวกันเป็นก้อนแข็งตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเกล็ดเลือดเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ได้ก็เลยตั้งชื่อชิ้นๆของเกล็ดเลือดว่า thrombocyte อ่ะทีนี้กระบวนการมันทำงานยังไงนะฮะเกล็ดเลือดมันมีสองเวอร์ชันเวอร์ชันที่ยังไม่ถูกกระตุ้น อันนี้เป็นภาพจากกล้องจุลทรรศน์ของจริงเลยนะฮะแบบยังไม่ถูกกระตุ้น resting เนี่ยพักอยู่ก็จะเป็นชิ้นๆมนๆสวยๆแบบนี้นะฮะอันนี้มันอาจจะติดกันนิดนึงเนาะด้วยความที่เขาเขี่ยออกมา อ่านี่คือเกล็ดเลือดแบบที่ยังไม่ทำงาน ถ้าเกล็ดเลือดถูกกระตุ้นขึ้นมาไม่ว่าจะถูกกระตุ้นอย่างเหมาะสมถูกที่ถูกเวลาหรือว่าอยู่ดีๆรวนและกระตุ้นตัวเองขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงมันก็จะเริ่มมีแฉกอะไรออกมาหยึกหยักหยึกหยักแบบนี้อันนี้คือเป็นเกล็ดเลือดที่ถูกกระตุ้นแล้วพร้อมทำงาน อันนี้คือเกล็ดเลือดอยู่นะ อันนี้คือเกล็ดเลือด อ่ะทีนี้พอถูกกระตุ้นแล้วมันทำงานยังไงนะฮะ เกล็ดเลือดเนี่ย มันเป็นตัวหนึ่งที่ เป็นสารที่ทำให้แบบปล่อยสารเคมีที่ทำให้โปรตีนตัวหนึ่งในน้ำเลือดเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบไปนะฮะโปรตีนที่เกี่ยวข้องกับการแข็งตัวของเลือดนะตัวท้ายสุดก่อนละกันนะฮะตัวปลายทาง ตัวที่มีอยู่ในเลือดเยอะๆนะฮะ จะมีโปรตีนตัวหนึ่งชื่อว่าไฟบริโนเจน ซึ่งชื่อมันจะคล้ายๆกับไฟบรินเนาะ คล้ายๆกับเรื่องย่อยอาหารนะชื่อโปรตีนที่ยาวกว่าคือยังทำงานไม่ได้นะฮะไฟบริโนเจนเป็นโปรตีนที่ยังไม่ทำงาน ตอนยังไม่ทำงานเขามีคุณสมบัติที่สำคัญมากอย่างหนึ่งคือเขาละลายอยู่ในน้ำละลายน้ำได้ อ่าอย่าลืมนะฮะเราย้ำกันบ่อยเหมือนกันละลายน้ำได้แปลว่าอะไรเอ่ย คำว่าละลายน้ำได้ก็คือการที่มันถูกน้ำล้อมรอบได้ มันก็จะฟุ้งอยู่ในน้ำกระจายทั่วๆไป เหมือนเราใส่น้ำตาลลงไปในน้ำ แล้วคนให้ละลาย ดูดน้ำตาลจาก ก้นแก้วหรือว่าผิวแก้วอะไรก็ตามเนี่ยมันก็จะหวานเพราะว่าน้ำตาลละลายน้ำได้กระจายไปทั่วเลย ฟุ้งๆไปทั่วเพราะฉะนั้นสมมติว่าครูให้ไฟบริโนเจนเนี่ยเป็นเหมือนรูปดาวแล้วกัน มันก็จะ ลอยกระจายอยู่ในน้ำเลือดก่อน ทีนี้พอไฟบริโนเจนถูกกระตุ้น โครงสร้างหลักยังเหมือนเดิมนะแต่ว่ารูปร่างมันจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย คุณสมบัติจะเปลี่ยนเลยนะฮะเป็นสารที่ไม่ละลายน้ำ ถ้าไม่ละลายน้ำเกิดอะไรขึ้น แยกชั้นจับกันเอง อ่ะทีนี้พอถูกกระตุ้นปุ๊บ ไฟบริโนเจนก็จะกลับมาต่อกันยาวๆครับเป็นเส้นใหญ่ ไม่ต้องเป็นระเบียบก็ได้พาดไปพาดมาพาดไปพาดมาเป็นเส้นใยโปรตีนเหนียวเหนียว อยู่ในเลือดของเราเหมือนตะข่ายที่เป็นกาวเหมือนใยแมงมุม ทีนี้แหละอะไรก็ตามที่ลอยมาเฉียวๆ ติดหนึบเลยแปะปึ้ง ซึ่งในองค์ประกอบของเลือดเราส่วนใหญ่เป็นที่เป็นชิ้นๆก็คือเม็ดเลือดแดงเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดลิ่มเลือดขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เราถ้าเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดูเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอก็คือ มีเม็ดเลือดแดงอยู่เยอะๆแล้วก็มีเส้นใยพวกนี้พันกันไปพันกันมาเลยเส้นใยพวกนี้คือเส้นใยของไฟบรินที่เปลี่ยนมาจากไฟบริโนเจน อ้าวแล้วเกล็ดเลือดอยู่ไหนเกล็ดเลือดก็อยู่ในนี้ด้วยเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะ แล้วเกล็ดเกล็ดเลือดมันทำบทบาทอะไรยังไงเนาะเกล็ดเลือด มันปล่อยสารเคมีได้หลายตัวมาก ปล่อยสารเคมีนะฮะ เออ ไปกระตุ้น โปรทอมบิน ชื่อคล้ายๆกันเลยนะ อย่าจำผิดนะฮะ เกล็ดเลือดไม่ได้ผลิตโปรทอมบินนะ เกล็ดเลือดแค่ไปกระตุ้นโปรทอมบิน ส่วนโปรทอมบินเนี่ย ชื่อทรอมบินก็คือเกี่ยวกับการแข็งตัวของเลือดเนาะ มันสร้างจากไหน ทรอมบินสร้างจากโปรทอมบินสร้างจากตับ ตัวเนี้ยผลิตจากตับนะ ถ้าตับมีปัญหาก็การแข็งตัวของเลือดก็จะมีปัญหาด้วย อ่ะทีนี้ ปกติแล้วในร่างกายของเราเนี่ย ถ้าสมมติว่าเลือดยังไม่แข็งตัว โปรตีนทั้งฝั่งที่เป็นไฟบริโนเจนกับฝั่งที่เป็นโปรทอมบินก็อยู่ก็จะอยู่ในรูปที่ inactive ไม่ทำงานนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าสมมติเกล็ดเลือดถูกกระตุ้น สิ่งที่เกล็ดเลือดทำก็คือปล่อยสารเคมีที่เรียกรวมๆกันว่า clotting factor แปลเป็นไทยคือปัจจัย การแข็งตัวของเลือด มีมีสารหลายตัวมากที่ทำหน้าที่นี้ได้นะ ไม่ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวก็เลยเขียนรวมๆอย่างนี้ อาจจะเป็นวิตามินเอ่อ เค ก็ได้ อาจจะเป็นสารเคมีตัวอื่นก็ได้นะฮะ แต่ว่าเกล็ดเลือดเนี่ยถ้ามันมาทำงานคือมันจะปล่อยสารเคมี พวกนี้ ในรูปของ clotting factor ทีนี้โปรทอมบินที่อยู่ในเลือดอยู่แล้ว พอได้รับ clotting factor มันจะเปลี่ยนร่างเป็นทรอมบิน จากนั้นทรอมบินเนี่ยถึงจะเป็นตัวไปเปลี่ยนไฟบริโนเจนให้เป็นไฟบรินอีกทีหนึ่ง มันมีสาม step เนาะ ตัวเกล็ดเลือดพอถูกกระตุ้นปุ๊บปล่อยสารเคมี ตัวเกล็ดเลือดเนี่ยปล่อยสารเคมีไปยุ่งโปรทอมบินเท่านั้น ซึ่งโปรทอมบินพอเปลี่ยนไปปุ๊บมันก็จะไปกระตุ้นไฟบริโนเจนอีกทีหนึ่ง เออ มันมีหลายขั้น จริงๆมีหลายขั้นกว่านี้นะฮะ ในเส้นลูกศรสีม่วงตรงนี้จริงๆซ้อนกันเป็นสิบบรรทัดได้เลย แต่ว่าเราตัดออกเนาะ แต่ที่ต้องจำให้แม่นเลย คือเซตนี้ เนาะ ตัวที่อุดจริงๆ ตัวที่เป็นเส้นเส้นจริงๆ ชื่อไฟบริน นะฮะ อย่างเช่นในภาพนี้เนาะ พอเส้นเลือดฉีกขาดเกิดบาดแผลปุ๊บ อ่า ตอนแรก อ่ะอย่างภาพนี้นะฮะ ตอนแรกเกล็ดเลือดเนี่ยมันก็ยังไม่ถูกกระตุ้นหรอกนะ แต่ว่าพอเอ่อเกิดเกิดบาดแผลปุ๊บมันก็กระตุ้นเลยครับ เป็นแฉกๆ เป็นเป็นหนามๆขึ้นมา มันก็จะเริ่มมารวมกันเองด้วยแหละ แล้วทีนี้มันก็จะสร้างเส้นใย นะฮะ เปลี่ยนไฟบริโนเจนเป็นไฟบริน แล้วก็อะไรก็ตามที่มันลอยมาก็จะติดหนึบอยู่อย่างนี้ อ่า ซึ่งถ้าสำหรับเป็นบาดแผลจริงๆก็โอเค มันช่วยให้เลือดหยุดไหล ไม่งั้นเลือดจะไหลไปเรื่อยๆ เสียเลือดอันตราย